สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ วันนี้เราก็มีหลากหลายเรื่องราวที่หยิบยกมาฝากเพื่อนๆกัน ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับการต่อสัญญาให้กับทางอิบราฮิมาโคนาเต้เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติฝรั่งเศสของเราที่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะยังคงตอบปฏิเสธโอกาสในการต่อสัญญาฉบับใหม่ แต่ในทิศทางตรงกันข้ามหนึ่งในนักเตะที่เราหมายมั่นปั้นมือ อยากจะได้เข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนของเขา อย่างทางดาโยต์อุปาเมกาโนเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติฝรั่งเศสของทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนั้น ทางฝั่งต้นสังกัดของนักเตะก็รู้สึกเป็นกังวลใจมากขึ้นเรื่อยๆว่าอาจจะเสียผู้เล่นคนสำคัญรายนี้มาให้กับสโมสรในเวทีพรีเมียร์ลีก ด้านแซมมี่ลีอดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมของเราตั้งแต่สมัยที่ทางราฟาเอลเบนิเตสยังกุมบังเหียนอยู่ก็มีการออกมาชี้ชัดเลยว่าลิเวอร์พูลในตอนนี้ต้องยอมรับได้แล้วว่า ไม่ว่าเราจะมองไปในทิศทางไหน มันก็เต็มไปด้วยประเด็นปัญหาทั้งหมด แต่ในอีกด้านหนึ่งเรายังคงเห็นตัวของทางเดวิดลินส์เหยี่ยวข่าวสายหงส์คนดัง มีการออกมากางปีกปกป้องตัวของทางอาร์เน่สล็อตเอาไว้ แต่ว่าหากเรามาดูข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจะเห็นได้ว่าตัวของทางสล็อตเองมีการออกมายอมรับตั้งแต่เมื่อ เจ็ด เดือนที่แล้วว่าเขาเจอประเด็นปัญหาแต่จนกระทั่งถึงตอนนี้หลังจากผ่านไปแล้วครึ่งปีกว่าๆเขาเองยังหาทางแก้ไขมันไม่ได้เลย แม้กระนั้นก็มีรายงานข่าวจากทางฟาบริซิโอโรมาโนยืนยันออกมาเลยว่าทางบอร์ดบริหารของทีมเราที่นำโดยทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของทีมยังคงหนุนหลังตัวของทางสล็อตแม้จะทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวัง ทีนี้เราจะมาไล่เรียงข่าวแรกของวันนี้กันก่อนเลยครับ กับเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางอิบราฮิมาโคนาเต้อย่างที่เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าตัวของทางดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีนั้นเหลือสัญญาผูกมัดกับทีมของเราถึงแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้เท่านั้น และก่อนหน้านี้ทางลิเวอร์พูลก็เคยเกือบประสบความสำเร็จในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว ก่อนที่มันจะเป็นตัวของทางนักเตะเองที่เปลี่ยนใจและชะลอการพูดคุยสัญญาฉบับใหม่ออกมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Defensa Central สื่อชื่อดังจากประเทศสเปนที่สำนักงานใหญ่ของพวกเขาก็ตั้งอยู่ในกรุงมาดริด ก็มีการออกมานำเสนอข่าวเลยว่า ในตอนนี้ทางโคนาเต้ได้ตอบปฏิเสธข้อเสนอล่าสุดจากทางลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่ามกลางความสนใจจากทางสโมสรเรอัลมาดริดและเจ้าตัวเองก็หมายมั่นปั้นมือว่าอย่างไรเสียก็ต้องการที่จะย้ายไปร่วมทีมซานติอาโกเบร์นาบิว อิบราฮิมาโคนาเต้ได้ยืนยันกับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลไปแล้วว่าเขาขอจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับพวกเขาออกไปนะดีเฟนซ่าเซ็นทรัลระบุ ความปรารถนาของเขาก็คืออยากที่จะย้ายมาอยู่กับทางเรอัลมาดริดและในตอนนี้มันก็มีการพูดคุยกันไปแล้วด้วยผ่านทางเอเย่นส่วนตัวของเขาเอง ทั้งนี้หากรายงานข่าวดังกล่าวข้างต้นเป็นจริงก็หมายความว่าทีมของเราจะต้องเสียตัวของทางโคนาเต้ไปแบบไร้ค่าตัวเมื่อถึงตอนที่เขาหมดสัญญาดังกล่าวข้างต้นและเจ้าตัวเองยังสามารถที่จะเจรจาสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรในต่างแดนได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมนี้เป็นต้นไปอีกด้วย เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆก็เป็นการเปิดหัวมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับตำแหน่งปะกรังตัวกลางของเรากันไปแล้วคราวนี้เราจะขยับมาดูตัวตายตัวแทนของเขากันบ้างดีกว่า หากเพื่อนๆจำกันได้ก่อนหน้านี้ตัวของทางคริสเตียนโฟกหัวหน้าทีมข่าวฟุตบอลของทางบิลสำนักข่าวชื่อดังจากประเทศเยอรมันและในอีกด้านหนึ่งเขาเองก็ถือได้ว่าเป็นแหล่งข่าววงในของทางบาเยิร์นมิวนิกอยู่ด้วยก็เป็นคนแรกๆที่มีการออกมาเปิดเผยเลยว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจอย่างจริงจังในตัวของทางไดโยอุปาเมกาโนเซนเตอร์ฮาฟเฟรชแมนของทางบาเยิร์นอยู่ด้วย ล่าสุดก็มีข้อมูลเพิ่มเติมที่น่าสนใจออกมาคราวนี้มาจากทางแตมไบลี่กูรูด้านการซื้อขายคนดังที่ก็มีการชี้ชัดเลยว่าแม้สื่อในประเทศอังกฤษจะไม่เชื่อว่าดีลนี้จะสามารถเกิดขึ้นได้แต่ภายในทางบาเยิร์นมิวนิกเองกลับรู้สึกเป็นกังวลใจว่าสุดท้ายแล้วนักเตะในความดูแลของพวกเขาอาจจะย้ายไปลงเอยในประเทศอังกฤษหากไม่สามารถที่จะเจรจาในการต่อสัญญาฉบับใหม่กันได้หลังจากสัญญาปัจจุบันของเขาก็กำลังจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์หน้าเช่นเดียวกันกับในรายของทางเพื่อนร่วมทีมชาติฝรั่งเศสอย่างทางอิบราฮิมาโกนาเต้ ผมคิดว่าในช่วงซัมเมอร์นี้มันจะเป็นอะไรที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะไบลี่กล่าว เพราะมันมีนักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นแข้งระดับบิ๊กเนมหลายต่อหลายคนที่จะกลายมาเป็นนักเตะฟรีเอเย่นในช่วงนั้นดังนั้นมันจะเป็นตลาดซื้อขายนักเตะที่ค่อนข้างจะวุ่นวายโดยเฉพาะในตำแหน่งปะกลางตัวกลาง ในประเทศอังกฤษมันมีการพูดถึงในรายของทางมาร์คเกฮีแต่ในระดับทวีปยุโรปแล้วมันยังมีอีกหลายๆชื่อที่ถูกพูดถึงกันนะและคนที่ถูกพูดถึงมากกว่าใครก็คือทางไดโยอุปาเมกาโนที่ในตอนนี้เขาเป็นส่วนสำคัญในทีมบาเยิร์นมิวนิกภายใต้การทำทีมของทางแวนซองกัมปาเนีย แหล่งข่าวมีการพูดออกมาอย่างชัดเจนเลยว่ามีสองสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่แสดงความสนใจในตัวเขาอยู่แม้ว่าพวกเขาจะยังคงเชื่อว่าอุปาเมกาโนน่าจะอยู่กับทางบาเยิร์นต่อไปมากกว่าที่จะย้ายทีมก็ตาม แต่สิ่งที่ผมสามารถบอกกับพวกคุณได้เลยก็คือในตอนนี้ทางฝั่งของบาเยิร์นเองกลับรู้สึกเป็นกังวลใจว่าอุปาเมกาโนจะได้รับข้อเสนอเข้ามาในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก นี้หากเขาไม่สามารถบรรลุข้อตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางบาเยิร์นได้ โดยสโมสรที่แสดงความสนใจอย่างมากในตัวเขาก็มีทั้งทางเชลซี ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ต่างก็ประเมินฝีเท้าของเขาเอาไว้ค่อนข้างที่จะสูงมาก ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราก็จะมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่เขาเองก็เคยจะเกือบลงเอยกับถิ่นแอนฟิลด์ของเราในวัน deadline ของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมา นั่นก็คือในรายของทางมาร์คเกฮีเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติอังกฤษของทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซหลังจากทีมของเราบรรลุข้อตกลงค่าตัวของเขาได้แล้ว แต่สุดท้ายมันกลับกลายมาเป็นทางฝั่งของทางพาเลซเองที่ล้มดีลนี้ออกไปในช่วงวินาทีสุดท้ายกันเลย อย่างไรก็ตามในการที่ทีมของเรากำลังจะเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางคริสตัลพาเลซสำหรับการแข่งขันในศึกคาราบาวคัพรอบที่ สี่ หรือรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในคืนวันพุธที่จะถึงนี้ ทางพาเลซก็มีการใช้ภาพของโตเกฮีมาหยอกล้อทีมของเรา หลังจากพวกเขามีการโพสต์ข้อความลงในหน้า X อย่างเป็นทางการของสโมสรด้วยใจความดังต่อไปนี้ว่า ได้กลับมาเจอกับทางลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งแล้ว แต่หนนี้เป็นในการแข่งขันศึกคาราบาวครับ ซึ่งรูปภาพที่พวกเขาใช้ประกอบแคปชั่นดังกล่าวนั้น ก็เป็นหน้ายิ้มกริ่มของตัวเกฮีนั่นเอง ซึ่งน่าจะสื่อความหมายได้ว่ามันเป็นการหยอกล้อกลับมาที่ทางสโมสรของเราอย่างชัดแจ้ง หลังจากในการแข่งขันฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลได้เผชิญหน้ากับทางฝั่งของคริสตัลพาเลซไปแล้วสองนัด และเราก็เป็นฝ่ายปราชัยกลับออกมาทั้งหมด ทั้งในการแข่งขันที่สนามเวมบลีย์สำหรับศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ที่ซึ่งเราพ่ายแพ้ในการดวลลูกจุดโทษ และอีกครั้งสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกที่เราก็บุกไปปราชัยที่เซลเฮิร์สปาร์คกลับออกมา สอง ประตูต่อหนึ่งในก่อนหน้านี้นั่นเอง เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะกลับมาดูเรื่องฟอร์มการเล่นในภาพรวมของทีมเราณปัจจุบันกันบ้าง เพราะแม้ลิเวอร์พูลของทางอาร์เนอร์สล็อตจะมีการผ่าตัดทีมครั้งใหญ่ และใช้เงินเกินกว่า สี่ร้อย ล้านปอนด์ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่เข้ามาร่วมทีมของเรา แต่ผลลัพธ์ที่ออกมานั้นมันกลับกลายมาเป็นตรงกันข้าม และเราก็พ่ายแพ้ถึง ห้า จาก หก เกมหลังสุดในการแข่งขันทุกรายการอีกด้วย นั่นจึงทำให้เสียงวิพากษ์วิจารณ์ถาโถมเข้ามาใส่ทีมของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ บางก็โทษว่าเป็นเพราะแทคติกการเล่นของทางอาร์เนอร์สล็อต บางก็ไปโทษที่ฟอร์มการเล่นส่วนตัวของนักเตะ ไม่ว่าจะเป็นทางเวอร์กิลฟานไดค์ อิบราฮิมาโคนาเต้ มิลอสเคอร์เคส หรือแม้กระทั่งตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นต้น อย่างไรก็ตามจากความคิดเห็นของทางเจสันแม็กเอเทีย อดีตหนึ่งในนักเตะของทีมเรา เขากลับมองว่าคนที่ควรจะถูกปรับออกมากที่สุดในตอนนี้กลับเป็นในรายของทางฟลอเรนเวียตซุปเปอร์สตาร์ดังที่เราเพิ่งจะไปคว้าตัวเขามาจากทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยสนนราคามากถึง หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ ในตอนนี้อาร์เนอร์สล็อตกำลังพยายามหาการเชื่อมโยงภายในทีมของเขาที่ลงตัวที่สุดนะแม็กเอเทียกล่าว แต่แน่นอนว่าเขายังหาทีมที่ดีที่สุดไม่ได้เลย เขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ควรจะลงสนามของเขาเป็นใครกันบ้าง นั่นคือจุดที่เขาพยายามจะลองในหลายรูปแบบ แต่สุดท้ายทุกอย่างมันยังคงออกมาไม่ work นะ เห็นได้ชัดว่าในตอนนี้อเล็กซานเดอร์อิซักได้รับบาดเจ็บไปแล้ว มันจึงกลายมาเป็นการเปิดประตูให้พวกเขาสามารถที่จะตัดสินใจได้ง่ายดายมากขึ้น ในเกมการแข่งขันกับทางเบรนท์ฟอร์ด ซาร่าได้กลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้ง ฮูโกเอเกติเก้ก็อยู่ที่นั่น และทางฟลอเรียนเวียกก็ขยับเข้ากลับมาเล่นตรงกลางเหมือนเดิม แต่คำถามของผมก็คือมันควรจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญว่าตัวของทางเวียตยังคงสมควรจะได้ลงเล่นต่อไปหรือไม่ ผมคิดว่าเวียตเองเป็นนักเตะที่ไม่เหมาะกับเกมการเล่นที่ต้องเน้นการใช้สภาพร่างกายแบบนี้นะ ผมรู้ดีว่าเขาถูกทุ่มเงินซื้อตัวเข้ามาด้วยค่าตัวมหาศาลมากๆ และผมก็รู้อีกว่ามันจำเป็นจะต้องใช้การตัดสินใจที่มีความกล้าหาญอย่างมากสำหรับตัวของผู้จัดการทีมในการจะ drop เขาออกไปสักสองหรือสามเกมติดต่อกัน แต่นั่นแหละคือสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องทำนะ และมันก็จำเป็นจะต้องใช้ความกล้าหาญอย่างยิ่งยวด ในตอนนี้ทุกทีมต่างก็อยากมาเผชิญหน้ากับทางลิเวอร์พูลด้วยกันทั้งนั้นแหละ พวกเขาได้สูญเสียออร่าไปแล้วอย่างแท้จริง ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ หลังจากที่ฟังความคิดเห็นแบบตรงไปตรงมาของทางเจสันแม็กเอเทียที่ดูเหมือนว่าบางทีมันอาจจะไม่โดนใจแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายๆคน แต่ในคราวนี้อีกหนึ่งคนที่เขามีการออกมาแสดงทัศนะเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็คือตัวของทางแซมมี่ลี เมื่อเขาเองก็เคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมของเรา สมัยที่ทางราฟาเอลเบนิเตสเอลบอสสมองเพชรยังกุมบังเหียนอยู่ แถมเขาเองก็ยังเคยรับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมรักษาการของเรามาแล้วอีกด้วย ทว่าล่าสุดเมื่อตัวของทางลีไปออกรายการในการให้สัมภาษณ์พิเศษกับช่องทีวีอย่างเป็นทางการของสโมสรเราอย่างทาง แอล เอฟ ซี ที วี เขาเองก็มีการชี้ชัดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นที่เรียกได้ว่าในตอนนี้มันเป็นปัญหาที่รากลึกลงไปที่พื้นฐานเกมการเล่นของทางสโมสรเลยด้วยซ้ำไป จึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมผลลัพธ์ที่ออกมานั้นมันถึงเป็นผลงานที่ไม่สู้ดีนักสำหรับทีมของเราและปราชัยมาสี่นัดติดต่อกันเข้าให้แล้วในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอีกด้วย หากได้นับรวมตัวของทางโดมินิกโซบอสไลผมสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าเราเสียบอลจังหวะสองไปแทบจะทุกจังหวะเลยนะ ลีกล่าว เราเดินหน้าทำเกมรุกแต่มันกลับกลายมาเป็นว่าเหมือนเราเตะบอลอัดกับกำแพงยังไงอย่างนั้น เรารุกขึ้นหน้าไปแล้วเราก็เจอทีมคู่แข่งของเราเคลียร์บอลกลับมาแทบจะทุกครั้งไป แต่สิ่งที่น่าผิดหวังมากยิ่งขึ้นไปกว่านั้นก็คือทุกครั้งที่เราเสียบอลไปแบบนั้น ทีมที่เก็บตกจังหวะสองได้กลับไม่ใช่สโมสรของเราห่างแต่เป็นคู่แข่งของเราต่างหาก แล้วผลลัพธ์ที่ตามมาคืออะไรกันครับ การที่คุณเสียบอลจังหวะสองไปแบบนั้น มันเป็นการเปิดโอกาสให้กับคู่แข่ง สามารถจะเล่นเกมโต้กลับเร็วมาใส่ทีมของเราได้ และผลลัพธ์ที่ออกมาก็กลับกลายมาเป็นว่าเรามักจะเสียประตูจากโอกาสแบบนี้อยู่บ่อยครั้ง การรับมือกับการเล่นบอลยาวก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาของพวกเขานะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเก็บตกบอลในจังหวะสองที่ผมได้บอกไปแล้วว่า มันแทบจะไม่มีจังหวะไหนเลยที่เราสามารถจะคว้าชัยชนะมาได้ในการดวลกับคู่แข่ง ซึ่งอันที่จริงแล้วทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้มันคือการเล่นพื้นฐานของฟุตบอลเลยด้วยซ้ำไปนะ ดังนั้นหากสิ่งที่เป็นรากฐานคุณยังทำมันได้ไม่ดี โอกาสที่คุณจะต่อยอดไปในแท็กติกด้านอื่นๆนั้นก็เป็นไปได้ยาก ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ หลังจากเราฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ถาโถมเข้ามาใส่ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตและแท็กติกเกมการเล่นของเขากันไปแล้ว คราวนี้เราจะมาดูคนที่ยังคงหนุนหลังเขาอยู่กันบ้างดีกว่า เพราะแม้ว่าแฟนบอลส่วนใหญ่จะไม่เห็นด้วยกับการทำทีมของทางสล็อตณเวลานี้ แต่ในมุมมองของทางเดวิดลินส์เหยี่ยวข่าวสายหงส์คนดัง ที่ปัจจุบันเจ้าตัวก็ทำงานให้กับทาง Anfield Index สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะ ก็ยังคงมีมุมมองที่ดีๆต่อการทำงานของทางสล็อตแม้ว่าผลงานของเขามันอาจจะเป็นไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามก็ตามที สิ่งที่น่าหงุดหงิดที่สุดเกี่ยวกับการเสียประตูจากลูกทุ่มไกลก็คือ การที่เราเป็นคนฝ่ายทำบอลออกไปเองด้วยซ้ำไปแทนที่จะเคลียร์ขึ้นหน้าไปเลย ลินส์กล่าว แต่ตอนที่ผมเห็นคนเข้าไปโจมตีทางอาร์เนอร์สล็อตกับการที่ทางลิเวอร์พูลเสียประตูจากลูกทุ่มไกลแบบนั้น ผมกลับมองว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยจะสมเหตุสมผลมากนะ ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ประหลาดด้วยซ้ำไป มันมีใครที่จะอธิบายให้ฟังได้ไหมว่า คุณต้องใช้แท็กติกแบบไหนที่สามารถจัดการไม่เสียประตูจากลูกทุ่มไกลแบบนั้นได้ ผู้จัดการทีมจะไปทำอะไรได้ล่ะ มันเป็นจังหวะแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะ มันอาจจะกลายมาเป็นบอลของทางเบรนท์ฟอร์ดหรือของทางลิเวอร์พูลก็ได้ ความจริงก็คือลิเวอร์พูลแพ้ตั้งแต่บอลแรกและบอลจังหวะที่สอง มันอาจจะขาดในเรื่องของพลังกายอย่างเห็นได้ชัด แต่ไม่ว่าคุณจะจัดการทีมมาดีขนาดไหนก็ตาม คุณไม่สามารถที่จะวางแผนให้ทีมตัวสูงขึ้น แข็งแกร่งขึ้น หรือเอาชนะในบอลจังหวะสองได้หรอกจากการวางแท็กติกจริงไหมล่ะ หลายต่อหลายคนพยายามจะกดดันไปที่ตัวของทางสล็อตนะ แต่ผมกลับมองในทิศทางตรงกันข้ามว่า บางทีเขาอาจจะขาดเครื่องไม้เครื่องมือในการรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ ซึ่งผมก็มองว่าบางทีคุณควรอาจจะให้เครดิตกับทางเบรนท์ฟอร์ดมากกว่าที่พวกเขาสามารถเล่นตามแผนการที่วางเอาไว้ แล้วมันออกมาได้ผลเสียด้วย เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่เรียกได้ว่าทำเอาแฟนหงส์บางส่วนช็อกกันเลยทีเดียว เมื่อตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตเองมีการออกมายอมรับเลยว่า อันที่จริงแล้วเขารู้ตัวตั้งแต่เมื่อเจ็ดเดือนที่แล้วด้วยซ้ำไปว่าจุดอ่อนของทีมนั้นมันอยู่ที่ตรงไหนกัน เพียงแต่ว่ามาจนกระทั่งถึงปัจจุบันมันยังไม่สามารถที่จะหาทางแก้ไขได้ ผู้ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ก็คือทางเจมส์วอร์แดนที่ซึ่งเขาเองก็เป็นนักข่าวสายหงส์คนดัง โดยเจ้าตัวก็มีการออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ผ่านหน้า X อย่างเป็นทางการของเขาเอง ย้อนกลับไปเมื่อเดือนมีนาคมอาร์เนอร์สล็อตมีการออกมาบอกเลยว่าหลายๆทีมเริ่มเปลี่ยนวิธีการเล่นในการเผชิญหน้ากับเราแล้วนะวาดแลนด์โพสต์เอาไว้ในหน้า X ของเขาเอง นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาลิเวอร์พูลได้ลงสนามรวมไปทั้งสิ้น ยี่สิบแปด เกม มีการใช้เงินจับจ่ายใช้สอยไป สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์แต่เสียประตูไปมากถึง สี่สิบ ลูกและประสบความปราชัยกลับออกมาถึง สิบสอง เกมด้วยกัน รวมกับในช่วงปรีซีซั่นด้วย แถมเมื่อวันก่อนตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตเองก็ยังมีการออกมาพูดอีกด้วยว่าเรายังไม่สามารถที่จะหาคำตอบให้ได้เลยว่าเราควรจะรับมือกับทีมที่เล่นแบบนี้กับเราได้อย่างไรนะ นั่นมันไม่ใช่เรื่องที่น่าเป็นกังวลใจแล้วนะ แต่มันได้กลายมาเป็นวิกฤตการณ์อย่างแท้จริง แฮชแท็ก แอล เอฟ ซี หรือทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูล ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวข้างต้นของทางวาดแลนด์มันก็เป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่าที่จริงแล้วตัวของทางสล็อตนั่นแหละรู้ดีมาตั้งแต่ต้นเลยว่าปัญหาของทีมที่ต้องเผชิญหน้านั้นมันอยู่ที่จุดไหนกัน อะไรคือจุดอ่อนของทีมเราแล้วคู่แข่งก็มองเห็นถึงเรื่องนั้นเหมือนกัน แต่ประเด็นปัญหามันอยู่ที่ว่าแม้เขาจะรู้ทั้งรู้ว่าทีมมีจุดอ่อนอยู่ที่ตรงไหน แต่เจ้าตัวกลับไม่สามารถที่จะแก้ไขมันได้ทำให้สถานการณ์ของทีมเราตกอยู่ในที่นั่งลำบากแล้วเจอคู่แข่งเจาะในจุดที่เป็นจุดอ่อนของทีมเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของตัวอาร์เนอร์สล็อตกันบ้างเพราะในตอนนี้มันก็มีข่าวลือหนาหูมากขึ้นเรื่อยๆว่าเขาอาจจะถูกปลดออกจากตำแหน่งหรือไม่อย่างไรกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปมีการสั่งชะลอการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขา ซึ่งถูกผลักดันออกมาโดยทางเอเย่นต์ส่วนตัวของเขาเอง แต่ล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็มีการออกมายืนยันผ่านการให้สัมภาษณ์ในช่อง YouTube ของเขาเองเลยว่าแม้จะมีการชะลอการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปแต่บอร์ดบริหารยังไม่ได้คิดที่จะมีการปลดตัวของทางสล็อตออกจากตำแหน่งในเวลานี้แต่จะใช้เวลาในช่วงเดือนพฤศจิกายนต่อเนื่องถึงเดือนธันวาคมในการประเมินผลงานของเขาอีกครั้งเพราะในตอนนี้ยังคงเชื่อมั่นว่าตัวของทางสล็อตจะยังคงเป็นคนที่เหมาะสมในการกอบกู้วิกฤตการณ์ของทีมในครั้งนี้แม้ว่าการต่อสัญญาฉบับใหม่อาจจะยังไม่ตอบโจทย์กับสถานการณ์ณปัจจุบัน แน่นอนว่าภายในทางลิเวอร์พูลเองผมคงต้องบอกว่ามันมีการหารือกันของทางผู้บริหารและเจ้าของสโมสรรวมไปถึงผู้คนที่มีความเกี่ยวข้องนะพวกเขายังคงไว้วางใจในตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตโรมาโน่กล่าว แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มว่าพวกเขายังคงเชื่อมั่นว่าสล็อตยังคงเป็นผู้จัดการทีมที่เหมาะสมที่สุดในการรับมือกับสถานการณ์นี้ เห็นได้ชัดเลยว่าพวกเขาออกสตาร์ทฤดูกาลได้อย่างย่ำแย่มากเลยนะ แต่ลิเวอร์พูลยังคงเชื่อว่าท้ายที่สุดทุกอย่างจะออกมาโอเค มันอาจจะต้องใช้เวลาในการประเมินทีม และรวมไปถึงนักเตะใหม่ที่ย้ายเข้ามา เพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่าง ดังนั้นพวกเขาต้องกลับไปสู่ทัศนคติเหมือนในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้ว แต่ลิเวอร์พูลยังคงเชื่อมั่นในตัวของทางสล็อต มันมีการพูดคุยที่ดีในทุกวันระหว่างตัวของทางสล็อตกับทางผู้อำนวยการกีฬา และรวมไปถึงคนที่อยู่ในฝ่ายบริหาร มันไม่ได้มีปัญหาใดๆ ไม่ได้มีปัญหาในแง่ของความสัมพันธ์ ไม่ได้มีปัญหาระหว่างตัวของทางนักเตะกับทางสล็อต ดังนั้นปัญหาใหญ่ๆ มันอยู่ที่แง่ของทางแท็กติกและสภาพจิตใจมากกว่านะ แต่ในตอนนี้มันไม่ได้มีปัญหาระหว่างตัวของทางสล็อตกับนักเตะหรือทางสล็อตกับทางฝ่ายบริหาร แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ